สวัสดีครับ อาร์ เอ FLEX training studio dot com นะครับ ก็วันนี้หัวข้อมาแบบสุ่มเสี่ยงมาก ไม่รู้ว่าจะโดนแบนหรือเปล่า แต่ว่ามันมีคำถามมาไว้เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อคนที่แบบรันสารกระตุ้น หรือว่าคนที่แบบว่าเอ่อพวกผู้ชายทั้งหลายแหละแหละว่าเฮ้ยพี่ผม ออกกำลังกายแล้วผมมีเรื่องอารมณ์ทางเพศเข้ามาเกี่ยวข้อง พี่ทำไมผมแข็งตัวพี่ทำไมผมไม่แข็งตัวพี่ทำไมโอ้โหนู่นนี่นั่นเยอะไปหมดเลยก็เลยแบบโอเคงั้นกูทำเรื่อง การแข็งตัวให้พวกมึง <coughs> แต่ก็ฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาตนะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ย แม่งแบบ มันลึกเกินไปหรือว่ามันดูมันดู ไปในทิศทางแบบสุ่มเสี่ยงลามกแต่ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับเอาเป็นเรื่องแบบวิชาการล้วนๆนะฮะแล้วแล้วก็ไม่ไม่ไม่ลามกไม่ลามกนะครับก็ถือว่า เรามาเรามาเรียนรู้เรื่องเพศศึกษาของหนุ่มๆกันนะครับโอเค หัวข้อก็คือเรื่องของ กายวิภาคของน้องการแข็งตัวและทำไมน้ำถึงมีรสชาติ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเฮ้ยพี่อาร์ลองชิมแล้วเปล่าเว้ยกูไม่ได้ลองชิมแต่แค่เออแต่แค่คือมันมีการรีวิวรีวิวกันอยู่แล้วเว้ยบางทีแบบในกลุ่มเพื่อนสาวใช่ไหมหรือว่าแบบว่าในพื้นที่เปิดที่แบบมาพูดถึงแบบรีวิวผู้ชายหรือว่าบางทีพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องแบบเฮ้ยทำไมผู้ชาย เอ่อคนนี้มีน้ำไม่เหมือนกันนู่นนี่น้ำรสชาติไม่เหมือนกันนู่นนี่นั่นเออโอเคกูก็จำจำมาเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันอ่าแต่ว่าก็จะบอกว่าเฮ้ยมันมีที่มาที่ไป <laughs> ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยเฮียพี่อาร์ทำคลิปนี้มึงแดกน้ำแล้วหรอเฮียกูไม่เคยแดก <laughs> เอาไปไม่เคยไม่เคยอ่ะโอเค เรามาเริ่มต้นกันแล้วกันนะโอเคกายวิภาคของน้องคร่าวๆ ไม่รู้จะโดนแบนหรือเปล่าโอเคสมมุตินี่คือน้องของเราน้องของเรานะครับอันเนี้ยมันจะเป็นภาพตัดขวางอ่ามันจะเป็นภาพตัดขวาง เราจะเห็นว่ามันมีเส้นสีน้ำเงินอันนี้ขอ ขอเปรียบเทียบเป็น หลอดเลือดดำนะครับส่วนสีแดงก็เป็นหลอดเลือดแดง ทีนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวเรื่องของการแข็งตัวของน้องเขา การแข็งตัวของน้องเขาแล้วกันนะครับโอเคสตาร์ทมันเริ่มต้นที่ผัสสะ ผัสสะก็คือการตอบสนองนะครับทางด้านสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียง เมื่อมันมีอะไรเข้ามากระทบกับ ตัวเรานะครับเราก็จะมีความรู้สึก ในการตอบสนองต่อสิ่งเร้านั้นนะครับมันจะไปเปิดโหมด sympathetic mode หรือโหมดที่เรียกว่าโหมด ระบบประสาทอัตโนมัติที่อยู่นอกเหนือภายใต้การควบคุมของจิตใจ อยู่นอกเหนือภายใต้การควบคุมของจิตใจ มันจะเป็นโหมดที่ร่างกายเนี่ย ไม่สามารถที่จะ control ได้อย่างเช่นสมมุติ เราไม่สามารถบังคับให้หัวใจหยุดเต้นได้ เราไม่สามารถบังคับให้ปอด ขยายตัวหรือหดตัว เราไม่สามารถบังคับให้กระบังลมขยายตัวหรือว่าซี่โครงขยายตัวด้วยคำสั่งของเรามันทำงานของมันเองอ่ะอันนี้คือมันเป็น ระบบประสาทที่ทำงานนอกเหนือ อำนาจ ของจิตใจ แต่ว่ามันก็จะมีเหมือนกันที่แบบว่าเฮ้ยเฮียแสดงว่าแม่งแข็งตัวโดยที่ ร่างกายควบคุมไม่ได้เลยเหรอจริงๆมันก็ควบคุมได้เช่นเดียวกันฉะนั้นเนี่ยมันได้ทั้งสองแบบ แต่ว่าเราพูดถึงในเรื่องของ ผัสสะแล้วก็เกิดผลกระทบทางด้านจิตใจโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น ละกันนะครับโอเค เมื่อ sympathetic mode หรือ หรือ ระบบ ประสาทอัตโนมัติ ได้รับรู้กับผัสสะนี้อ่ะมันก็จะส่งสัญญาณประสาทนะครับไปที่สมอง และสมองก็จะส่งสัญญาณประสาทไปที่ spinal cord หรือว่าไขสันหลังว่าเฮ้ย feel แม่งมาว่ะ <laughs> อะไรประมาณไอ้ feel แม่งมาว่ะอ่ะดังนั้นเนี่ยไขสันหลังเนี่ยมันจะส่งสัญญาณไปที่ penis หรือว่าน้องชายของเรา เออจะส่งสัญญาณไปที่น้องชายของเราทีนี้เมื่อน้องชายของเราได้รับรู้แล้วว่าเฮ้ย feel กูมาเว้ย <laughs> อะไรประมาณ feel กูมาเว้ยอ่ะเขาก็จะส่งสัญญาณให้ ตัว จะใช้คำว่าอะไรดีมันก็จะส่งสัญญาณให้ร่างกายของเราอ่ะใช้คำนี้ดีกว่าให้ soft ๆหน่อย มีการผลิตในส่วนของไนตริกออกไซด์เกิดขึ้นนะครับสารไนตริกออกไซด์เนี่ยมันจะเป็นสสารที่ช่วยเรื่องของการขยายตัวของหลอดเลือดนะครับเมื่อมีการขยายตัวของหลอดเลือดเกิดขึ้น นะครับมันจะ ทำให้ เลือดเนี่ยเข้าไปหล่อเลี้ยง ในส่วนของน้องชายของเรา มีเลือดเอ่อเลือดไปหล่อเลี้ยงในส่วนของน้องชายของเราทีเนี้ยในการที่น้องชายของเราเนี่ยจะ ตื่นตัว จะตั้งครรภ์ได้นะครับมันก็จะมาจากการที่เลือดเข้าไปค้างๆ แล้วมันค้างๆอ่ะมันค้างๆแล้วมันค้างๆตรงบริเวณไหน มันจะค้างๆที่เอ่อ corpora cavernosa ก็คือ รอบๆเลยแล้วก็เยื่อเยื่อข้างในนี้นะครับมันจะเป็นเยื่อเยื่อบุฟองน้ำเยื่อหุ้มฟองน้ำนะครับประมาณนี้เนื้อเยื่อฟองน้ำมันจะขยายตัวขึ้น เมื่อมีการขยายตัวขึ้นนะครับมันจะ ไปบีบ รัด ใช้คำว่าบีบรัดก็คงไม่เชิงมันจะไปบีบตัวหลอดเลือดนะครับหรือชื่อว่า deep versal vein ก็คือ บีบหลอดเลือดดำ ทีเนี้ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อมีการ ขยายตัว ของเนื้อเยื่อเนี่ยจนบีบหลอดเลือดดำ มันทำให้การไหลออก ของเลือดเนี่ย ที่จะไหลออกทางหลอดเลือดดำเนี่ยมันไหลออกได้ยาก มันจึงทำให้การค้างค้างอ่ะอยู่ตัวคงทนได้นานขึ้นนั่นเอง เออ ได้นานขึ้นนั่นเอง ฉะนั้น อันเนี้ยเรารู้แล้วว่าเฮ้ย มันแข็งตัวได้ยังไง เรารู้แล้วว่ามันแข็งตัวได้ยังไงฉะนั้น ฉะนั้นเนี่ย เราก็จะบอกว่า เอ่อถ้าเราสังเกตนะครับมันจะเห็นว่ามันจุดๆแดงๆใช่ไหม ฉะนั้นเมื่อ มีเลือดเข้ามาค้างๆในบริเวณ corpora cavernosa เนี่ยก็คือเนื้อเยื่อฟองน้ำเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะ มากขึ้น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  จนบริเวณข้างในเนี่ยมันขยายตัวทำให้บีบหลอดเลือดดำนั่นเอง นั่นแหละเป็นที่มานะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีบางคนที่แบบ แข็งไม่สุด เออหรือว่าไม่แข็งเลยอ่าอันเนี้ยมันจะมี ปัญหาหรือว่าเกิดมาจากอะไรได้บ้างนะครับที่เสี่ยงที่จะเป็นหรือเป็นแล้วอันนี้เดี๋ยวบอกอีกทีเดี๋ยวบอกอีกทีแต่ว่า เรามาพูดถึงเรื่องของไอ้นี่ก่อน รสชาติของน้ำ <laughs> รสชาติของน้ำโอเคเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าในน้ำหลั่งในน้ำหลั่งเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างจะประกอบมันจะประกอบไปด้วยสองอย่าง นะครับหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นเซลล์นะครับก็จะมีอสุจิแล้วก็มีของเอ่อพวกเซลล์เม็ดเลือดขาว อ่ะอันนี้มันก็จะเป็นส่วนที่เป็นเซลล์นะครับกับอีกอย่างที่สองเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นของเหลวหรือว่าเอ่อ seminal fluid ไอ seminal fluid เนี่ยมันจะเป็นสารเหลวที่เอาไว้หล่อเลี้ยง ตัว อสุจิ มีอะไรบ้าง หนึ่งคือ citric acid citric acid เนี่ยมันเป็นสารอินทรีย์ที่เป็นกรดมะนาว เป็นสารอินทรีย์ที่เป็นกรดมะนาว นะครับสองเนี่ยคือ zinc zinc ไม่ต้องพูดถึง zinc ก็คือกลุ่มสังกะสี ทุกคนรู้จัก zinc อยู่แล้วโอเคอันที่สามเนี่ยมันคือส่วนของ flavin flavin เนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็น subset ของกลุ่มวิตามิน B ทำหน้าที่ในการเหนี่ยวนำและ โยกย้ายทาน transport อิเล็กตรอนนะครับฉะนั้นเนี่ย flavin เนี่ยมันก็เป็นเหมือนเป็น key ตัวหนึ่งเหมือนกันในการที่จะทำให้ตัว น้ำเชื้อเนี่ยที่มีอสุจิเนี่ยมีการปฏิสนธิกับตัว เซลล์ เมื่อมีการมีเพศสัมพันธ์เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ flavin มันก็จะเป็นตัวเป็นตัว key เหมือนกันนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันคือมันคือความแข็งแรงของตัวอสุจิและปริมาณของตัวอสุจิเอง นะครับทีนี้ก็ย้อนกลับมาว่าเฮ้ย แล้วรสชาติแม่งมาจากไหน ไอ้รสชาติฝาดรสชาติหวานรสชาติที่อะไรก็ตามมันมาจากไหน หลักๆเลยมันคือตัว citric acid ด้วยความที่ citric acid มันเป็นสารอินทรีย์ที่เป็นกรดมะนาว มันยังไงรู้ป่ะมันได้มาจากผลผลิตจากการหมักแป้งและน้ำตาล ผลผลิตจากการหมักแป้งและน้ำตาลฉะนั้นฉะนั้น มันเลยเป็น key ที่แบบเฮ้ยถ้าอยากให้น้ำหวานไปแดกสับปะรดไปกินสับปะรด เออนั่นเพราะว่านั่นเพราะว่ามันจะไปช่วย ผลิตตัว citric acid นั่นเองเออมันเกี่ยวพันกันมันเกี่ยวพันกันนะครับมันทำให้น้ำมันมีรสหวาน ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่ได้กินไม่ได้กินตัว พวกผลไม้เงี้ย อาจจะอาจจะนะผมต้องบอกแบบนี้ อาจจะทำให้มันมีรสขมแทน นะครับรสขมเพราะว่ามันมีปริมาณของซิงค์อยู่มากกว่า มันมีปริมาณของซิงค์อยู่มากกว่าฉะนั้นฉะนั้น บางทีมันก็จะแบบว่า แล้วถ้ามันไม่มีเลยล่ะ ถ้ามันไม่มีเลยกูก็พูดได้คำเดียวอุ้ยขออนุญาตนะ <laughs> มีพูดมึงพูดกู อ่ะช่างแม่งเออเป็นแบบเป็นแบบ คลิปนี้ส่วนใหญ่ผู้ชายก็น่าจะดูนะเออฉะนั้นพูดมึงพูดกูแล้วกันโอเค มันก็จะมีแบบว่าพี่แต่ว่าทำไมน้ำผมไม่ออกเลยหรือไม่มีหรือน้อยมากกูก็บอกได้ง่ายๆเลยว่ากูว่ามึงเซียนเกินไปมึงอาจจะเอาออกบ่อยเกินไปเพราะว่า คือโอเค เอ่อต่อให้วันรุ่งขึ้นมึงจะสามารถผลิตได้ก็ตามหมายถึงว่าโอเคน้ำมันจะออกก็ตามแต่ถ้าเอาออกบ่อยเกินไปต่อวันอ่ะมันจะเหลือแต่ลมแล้ว มันจะเหลือแต่ลมแล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คือหรือต่อให้มีน้ำออกแต่อสุจิน้อยมากตัวอสุจิอ่ะจะอยู่จะมีคุณภาพที่สุดอ่ะ เมื่อถูกผลิตมาแล้วเจ็ดวันทีเนี้ยกระบวนการกระบวนการในการสังเคราะห์อสุจิเนี่ยมันจะเรียกว่า spermatogenesis มันจะ เป็นการสังเคราะห์อสุจินั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ย ถ้าในกรณีที่แบบมึงหลั่งบ่อยมากมึงหลั่งทุกวันวันละหลายรอบ แน่นอนว่า citric acid ไม่อยู่ให้มึงหรอก มันไม่หวานหรอก มันไม่ขมด้วยบางทีไม่มีอะไรเลย เพราะว่ามึงเอาออกบ่อยไป <laughs> ถูกไหมเออฉะนั้นบางทีก็ บางทีก็ ลดความเสี้ยนบ้างนะครับก็อาจจะไปหากิจกรรมข้างนอกทำบ้างหรือไม่ก็อาจจะเปลี่ยนจากการไถมือถือเนี่ยเปิดดู Pornhub มึงไปดูอย่างอื่นบ้าง <laughs> ให้มันประเทืองปัญญาหรือมันมัน distract ตัวเองไปในทิศทางอื่น บางทีเข้าใจ ไอเด็กๆที่ดูกันอยู่เนี่ยหมายถึงว่าดูดูคลิปพี่อยู่เนี่ยบางทีมันเป็นพวกที่แบบออกกำลังกายเยอะฮอร์โมนเพศสูงอ่ามันก็อาจจะมีความต้องการทางเพศพอสมควร เออฉะนั้นก็ อย่าเพิ่งไปใส่ใจกับเรื่องพวกนี้มากนะครับมัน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 เป็นเรื่องธรรมชาติก็จริงแต่ว่าไอ้เหี้ยมึงก็ให้เวลากับการพัฒนาตัวเองบ้าง <laughs> แล้วคนไม่มาถามพี่เยอะมากเว้ยอะไรแบบนี้แม่งเยอะมากจริงนะครับอ่ะโอเคย้อนกลับมาทีนี้ วิธีแก้เอาไว้ก่อนแต่ว่าเราจะบอกก่อนว่าเคสที่มีปัญหาเรื่องของ การแข็งตัวเนี่ยหรือที่เรียกว่า อี ดี หรือโรค อี ดี อี ดี เนี่ยมันย่อมาจาก erectile dysfunction เคสที่เสี่ยงที่จะเป็นโรค อี ดี นะครับก็จะเป็นใครบ้างก็จะเป็นคนที่มีภาวะโรคอ้วนนะครับโรคอ้วน หลอดเลือดตีบแล้วก็ความดัน ถ้าหลอดเลือดตีบเราเราชัดเจนเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าการแข็งตัวเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องให้เลือดเข้าไปหล่อเลี้ยง ถูกไหมแต่ถ้าหลอดเลือดตีบอะ เลือดมันจะไปหล่อเลี้ยงไม่ถึงมันทำให้ ต่อให้ถึงใช่ป่ะ มันก็จะเข้าไปเล็กน้อยมันจะไม่สามารถเข้าไปอยู่ในเนื้อเยื่อฟองน้ำหรือว่า cornua cavernosa ได้นานนักตัวเลือดอ่ะมันไม่มากพอที่จะไปดันส่วนของหลอดเลือดดำให้มันตีบลง เออ แล้วก็อีกเคสหนึ่งก็จะเป็นพวกความดัน เออก็จะก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการแข็งตัว อีกอีกเคสหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพวกคนที่มีอายุมากขึ้นแล้วกันอ่าคนที่มีอายุมากขึ้นมีอัตราการสังเคราะห์เพศชายที่ต่ำมันทำให้การแข็งตัวเนี่ยมันเกิดขึ้นได้น้อยเพราะว่า พวกนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า <coughs> คือพอมันสตาร์ทจากผัสสะเนี่ยหรือว่าการรับรู้เนี่ยมันจะมีเรื่องของ การออกคำสั่ง โดย ภายใต้อำนาจของจิตใจด้วย เพราะว่ามันถึงได้มีการกระดิกได้ไง <laughs> นึกออกว่ามันไม่ได้แบบว่านอกเหนืออำนาจจิตใจเสมอไป เราสามารถสั่งการให้มันมีการแข็งตัวได้เช่นเดียวกันฉะนั้นบางทีคนที่มี ภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายมันก็จะมีการออกคำสั่งตรงนี้ด้อยลงไปเพราะว่ามันมันเกี่ยวพันกับเรื่องของระบบประสาท เออเกี่ยวพันกับระบบประสาทซึ่งมันเชื่อมโยงกับฮอร์โมนเพศ อืมมันเชื่อมโยงกับฮอร์โมนเพศฉะนั้นเนี่ยในในกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องเรื่องการภาวะพร่องฮอร์โมนเนี่ยเขาก็จะมีการการฉีดเทสโทสเตอโรนเข้าไปนะครับในกลุ่มของผู้สูงอายุมันก็จะช่วยทำให้กลุ่มผู้ป่วยเนี่ยฟื้นกลับมาดีขึ้นนะครับแล้วก็ คนที่มีเคสที่เสี่ยงเป็นโรค อี ดี อีกอันหนึ่งก็คือภาวะฮอร์โมนสวิง ฮอร์โมนสวิงเนี่ยก็คือ มักจะเป็นกลุ่มคนที่ใช้สารกระตุ้นสมมุติมีการใช้ มีการ inject ฮอร์โมนอยู่แล้วแล้วก็มีการใช้หลายตัวผสมปนเปกันไปบางตัวกดฮอร์โมนเพศชาย บางตัวเพิ่มความสามารถของฮอร์โมนเพศหญิงเพิ่มขึ้น บางทีมันเลยทำให้ เกิดภาวะความไม่สมดุลของฮอร์โมน เออพอพอความไม่สมดุลความไม่สมดุลของฮอร์โมนมันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้แบบว่าเออ การแข็งตัวมันแข็งตัวได้ไม่นาน มันแข็งตัวได้ไม่นานเออ บางคนก็จะเฮ้ยกูไม่แข็งเท่าไหร่ใช่ไหมกูกูแข็งไม่นานกูนู่นนี่นั่นกูใช้ตัวช่วยอ่ามันก็จะมีเหมือนกันนะครับก็คือกลุ่มกลุ่มไหนที่จะช่วยช่วยทำให้การแข็งตัวดีขึ้นนะครับก็จะเป็นพวกกลุ่มไวอากร้าแน่ๆนะครับทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยไวอากร้าเนี่ยมันถูกนำมา สร้างกล้ามเนื้อได้ด้วย เออเอามาใช้สร้างกล้ามเนื้อได้ด้วยแต่ ไม่ได้บอกว่า จะให้หาซื้อมาใช้ มันมีข้อจำกัดและข้อบ่งชี้อยู่